ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม AutoFlight รุ่น Database MSDE บนเครื่องลูก และวิธีการเชื่อมโยงข้อมูลผ่าน Data Source ODBC โดยเริ่มจากใส่แผ่น CD ติดตั้งเข้าไปที่เครื่องลูก แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Disk PC ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Drive CD-ROM ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ Install เมนูช่วยติดตั้งโปรแกรม AutoFlight รุ่น Database จะถูกเปิดขึ้นมา ให้คลิกที่หัวข้อที่ 2 ติดตั้งบนเครื่องลูก เมื่อเข้าสู่กระบวนการติดตั้งบนเครื่องลูกแล้ว ให้คลิกที่หัวข้อที่ 1 ติดตั้งโปรแกรม AutoFlight จะมีรุ่นในการติดตั้งโปรแกรมขึ้นมาให้เลือก ในที่นี้จะแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม AutoFlight ในรุ่น ATF Advanced คลิกปุ่มเลือก หน้าจอ Install Shield Wizard จะถูกเปิดขึ้นมา หน้าแรกนี้ให้คลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาให้คลิกที่บรรทัด I accept the term in the license agreement แล้วคลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาให้ระบุชื่อผู้ติดตั้งและชื่อบริษัทที่ช่อง Username และช่อง Organization ตามลำดับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาหากต้องการเปลี่ยน Directory ในการติดตั้งโปรแกรม ให้คลิกที่ปุ่ม Change โดยปกติโปรแกรมจะถูกติดตั้งไว้ที่ Drive C AutoFlight หากไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงให้คลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาเป็นหน้าจอสรุปรายละเอียดในการติดตั้งโปรแกรม คลิก Install เพื่อเข้าสู่กระบวนการติดตั้ง เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Finish โดยห้ามนำเครื่องหมายถูกที่ช่อง Launch โปรแกรมออก ถัดมาให้คลิกที่หัวข้อที่ 2 ติดตั้งชุดข้อมูล AutoFlight หน้าจอ Install Shield Wizard จะถูกเปิดขึ้นมา หน้าแรกนี้ให้คลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาให้คลิกที่บรรทัด I accept the term in the license agreement แล้วคลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาให้ระบุชื่อผู้ติดตั้งและชื่อบริษัทที่ช่อง Username และช่อง Organization ตามลำดับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Next หน้าจอถัดมาหากต้องการเปลี่ยน Directory ในการติดตั้ง ให้คลิกที่ปุ่ม Change โดยปกติโปรแกรมจะถูกเก็บไว้ที่ Drive C AutoFlight และหากในหัวข้อที่ 1 ได้มีการเปลี่ยน Directory ในการติดตั้ง ในหัวข้อที่ 2 นี้จะต้องเปลี่ยนให้ตรงกับในหัวข้อที่ 1 ด้วย หากไม่ต้องการเปลี่ยนให้คลิกที่ปุ่ม Next หน้าถัดมาเป็นหน้าจอสรุปรายละเอียดในการติดตั้ง ให้คลิกที่ปุ่ม Install เพื่อเข้าสู่กระบวนการติดตั้ง เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Finish โดยห้ามนำเครื่องหมายถูกที่ช่อง Launch โปรแกรมออก ขั้นตอนถัดมาให้คลิกที่ข้อ 3 ติดตั้งชุด License ของโปรแกรม จะมีหน้าจอ Select Directory เปิดขึ้นมา ให้คลิกที่ปุ่ม Select หน้าจอ Select Directory จะถูกเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ให้คลิกที่ปุ่ม Select อีกหนึ่งครั้ง เมื่อโปรแกรมแจ้งว่าทำงานเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งโปรแกรม AutoFlight ในรุ่น Database MSDE บนเครื่องลูก